คุณอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่ง ดังนั้นจงยืนหยัดเพื่อสิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญ amazonite โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องต่อสู้กับอคติหรือความอยุติธรรม คุณอาจจำเป็นต้องก้าวมาเป็นผู้นำ หากผู้อื่นมีความคิดเห็นแตกแยกหรือสับสนในการลำดับความสำคัญ มาดูตัวอย่างกันค่ะนี่อาจารย์เอามาให้ดูมีแบบเป็นก้อนธรรมชาติแล้วก็คัดเป็นรูปทรง freeform นะคะ อันนี้ก็จะเป็น amazonite ที่ออกเป็นโทนเขียว ส่วนที่ออกมาเป็นจี้จะเป็นโทนสีฟ้า amazonite มีตั้งแต่สีเขียวฟ้าอมเขียวแล้วก็ไล่ไปจนถึงสีฟ้า คุณสมบัติของเขาก็คือให้ความชัดเจน เชื่อมโยงหัวใจและลำคอ ผ่อนคลายร่างกาย และจัดเรียงพลังงานอย่างอ่อนโยน ด้วยความที่สีที่เขาสะท้อนออกมามีทั้งเขียว เขียวอมฟ้าและสีฟ้า เพราะฉะนั้นคริสตัลชนิดนี้สามารถที่จะเชื่อมโยงพลังงานระหว่างทรอจักกะและฮาจักกะของเราได้ดี amazonite เป็นแร่เฟลสปาสีซีดจนถึงเข้มเมื่อโดนแสง หินชนิดนี้มีตั้งแต่สีพื้นไปจนถึงสีด่างขาว พบได้ในทุกชั้นของโลก มีผลอย่างล้ำลึกต่อการรักษาทางกายภาพ และยังมีประโยชน์ต่อปัญหาทางอารมณ์และจิตใจอีกด้วย amazonite เป็นตัวแทนของความรักจากจักรวาล และสะท้อนถึงแก่นแท้ของเรา